ฮัลโหล วันนี้ใครถูกหวยไหมเอ่ย ใครถูกหวยกันบ้าง จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ เด็กๆบ้านนี้ก็จะคึกคักกันเวลาเที่ยงคืน วันนี้วันที่ 16 กันยา 2021 นะคะ อุ้ยอะไรกันลูก เสียงดัง มันกรงนี้เสียงดังนะ แต่กรงอื่นไม่เห่านะ เห่าอยู่กรงนั้นน่ะ ใครยังไม่นอน ใครยังไม่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่บ้านวันนี้เยอะมากเลย 17 ตัว อะไรลูก เห่าเก่งนะเราเห่าเก่ง แต่เห่าไม่น่ารำคาญนะนี่เห่าน่ารำคาญกองเนี้ย คึกคักเวลาเที่ยงคืนอ่ะเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย มอมแมมเชียร์ มองอะไรลูกตรงนั้นมันมีอะไรให้หนูมอง อันนี้ต้องเอาตะแกรงมากั้นเพราะว่าอันนี้จะตัวเล็กมากแล้วก็ จะมุดรูออกมา ชอบเอาหัวออกมาคาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเบบีนะเบบีไซส์เล็ก อันนี้พร้อมลุยอ่ะ พร้อมลุย พวกนี้พร้อมลุย พร้อมลุย ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันน่ะหมูอ้วน หมูอ้วน ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกัน น่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหมเอ่ย เจียวจ้าวอะลูก เจียวจ้าวอยู่กรงเดียว กรงอื่นเขาไม่เจียวจ้าวเลย เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงอะมีเสียง มีเสียงนะ มีเสียงนะ น่ารัก อันน่ารัก น่ารักกันทุกๆคนเลย ไม่เอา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  เดี๋ยวเถอะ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  <laughs> เจ้าหมีน้อย เจ้าหมีน้อย มาชมเด็กจิ๋วกันมั่ง มาชมเด็กจิ๋วจิ๋วกันมั่งนะคะ ไปนอนกันดีกว่าเนาะนี่4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะลูก โดนลุมโดนลุม โดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว พอดีกว่าไปนอนแล้วไปดูหนังแล้วไปดูหนังแล้วแม่ไปดูหนังแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
อะไรคืออะไร
เปิดทีวีให้ดูนะ เปิดทีวีให้ดู
ที่จริงนะ
ได้ไม่เหงา
ตลกนะ ผมเป็นคนใจหายเลย คุณยังอยู่ได้เลย ไครโอเจน และการควบคุม อ๋อ ใช่ แกด้วยใช่ไหม แอนเดอร์สบอกว่านายเหมือนฉัน
แม่มันธนีแม่มันธนีแม่มันธนีเข้ามาเลยเข้ามา ดูความวุ่นวายกันดีกว่า
ผมพาไปช่วยแม่ผมจะช่วยบ้านตัวเองเป็น
ที่นี่กลางวันหลับนะคะกลางคืนก็จะดีดาแบบนี้ <laughs> หมาบ้านนี้นะคะนอนกลางวัน นอนจริงจังเลย เอ้ย
มันดีมาก
เอ้ย
กับคนจะตอบ
อะไรล่ะ
ตอนนั้น
อะไรล่ะ
จริง
อะไรล่ะอะไรล่ะ
เพื่อ นี่คุณรู้ไหม เราเจอ
เด็กจิ๋ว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 โอ้ยไม่ปีนนะ
ที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ชาว
ไม่ปีนนะ
ใช้เวลา100 ปี เราถึงสามารถแปลอักขระได้
ไปดีกว่า
เรื่องราว ที่เหนือจาก
<laughs> กลางวันเงียบนะกลางวันไม่โวยวายกลางวันหลับปุ้ยหลับดี กลางวันหลับกินกินนอนนอน พอกลางคืนเท่านั้นแหละตาสว่างตามแม่เอสอะตามสว่างตามแม่เอสอะ โอ้
ถึงตอนนั้น
เดี๋ยวบ้านอื่นเขาว่าเอาไปดีกว่าไปดีกว่าไปแล้วดีกว่า
ล้มเหลว
เสียงดังเดี๋ยวข้างบ้านเขาว่าเอาไปแล้วนะคะทุกคน